สถานบันเทิงแล้วก็ผับบาร์ต่างเนี่ยตอนนี้ลุ้นนะครับ่อยากจะได้เปิดก่อน16มกราคมนี้บางคนบอกขอวันที่1ธันวาเลยได้ไหมแต่ก็ไม่ทันก็ต้องรอไปครับเพราะว่าเลืมมาแล้วนะครับแต่อาจจะก่อนวันที่16มกราคมนะครับทางด้านของนายกเมืองพัทยาเองตอนนี้มีการเตรียมหาแนวทางนะครับผ่อนผันปรับลดเพื่อเยียวยาผู้ประกอบการสถานบันเทิงบาร์เบียในพื้นที่แล้วก็มีการเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเมืองพัทยาคู่ขนานกันไปเลยครับ นายสนธย,ยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาเป็นประธานประชุมหาแนวทางผ่อนผันปรับและลดครับเพื่อเยียวยาผู้ประกอบการสถานบันเทิงบาเบียในพื้นที่โดยมีนายบุญอน,น,นันต์พัฒนศิ์นายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาพร้อมด้วยผู้ประกอบการสถานบันเทิงบาเบียในพื้นที่เนี่ยรวมแล้วกว่า22คนนะครับ,รบเข้าไปพบเพื่อร่วมกันหาทางเยียวยาให้กับผู้ประกอบการภาคธุรกิจ ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนื่องจากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นายสนธยาคุณปลื้มนะครับนาย,ยกเมืองพัทยาก็ได้บอกในที่ประชุมนะครับว่าทางจงหจัชลบุรีเองเนี่ยซึ่งในที่ประชุมเนี่ยเล็งเห็นถึงความสําคัญของการเป็นพื้นที่นําร่องการท่องเที่ยวเช่นเดียวกับกรุงเทพมหานครคร,รวมถึงการเปิดผับบาร์หรือสถานบันเทิงต่างๆและก็สามารถเปิดจําหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในสานประกอบการได้ แล้วก็เพิ่มบูโซนนะครับให้ครอบคุมทั้งจังหวัดชมบุรีโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชมบุรีมีการมอบหมายให้ฝ่ายเลขานุก,การได้รวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะเสนอต่อกระทรวงมหาดไทยเพื่อนําไปพิจารณาเบื้องต้นนะครับให้ผู้ประกอบการ สถานบันเทิงบาร์เบียร์ในพื้นที่ลงทะเบียนเข้าระบบชาพลัสก่อนครับ,รบซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนได้ชัดเจนนะครับให้กับสถานที่ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมีความรัดก,กุมกับการจําหน่ายสินค้าและการให้บริการอยู่ภายใต้ใตมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่จะส่งผลให้สถานบันเทิงบาร์เบียร์สามารถเป็นไปอย่างปลอดภัยและถูกต้องตามหลักสุข,ขอ,อนามัยโดยมีเครื่องหมายนี่แหละครับชาพลัส เป็นตราสัญ,ญลักษณ์ที่จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ริโภคอได้ครับ,รบสำหรับผู้ประกอบการสถานบันเทิงบาร์เบียที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้ก็ให้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยาครับเพื่อที่จะเข้าสู่ระบบชาพลนอกจากนี้ครับนายกเมืองพัทยาเองก็ยังมอบหมายให้ส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยการหาแนวทางเยียวยาผ่อนผันการชราํราระภาษีการต่อสัญญ,ญาใบอนุญาตเพื่อเป็นการปรับลดตามความเหมาะสม เพื่อความอยู่รอดนะครับของผู้ประกอบการเองนะครเดียวกันก็หาแนวทางฟื้นฟูเศรษฐกิจในเมืองพัทยาควบคู่ไปด้วยครับ